เราอยู่ในโลกเดียวกัน เกิดสิ่งหนึ่งจากที่ที่หนึ่งก็จะกระทบกับเราด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าโลกหมุนรอบตัวเอง สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้วารุตาจะมารีดผ้าให้แฟนค่ะ เราจะทำการรีดผ้าเฉพาะเสื้อผ้าของแฟนเท่านั้นนะคะ นอกเหนือจากนั้นเราก็จะพับและเก็บเข้าตู้ เราจะไม่รีด โดยเฉพาะเสื้อผ้าของวารุตาเราจะไม่รีดเลย เนื่องด้วยว่าเสื้อผ้าส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าทำงาน เราจะประหยัดพลังงานไฟฟ้า ประหยัดเงินของเรา ประหยัดเวลาของเราด้วยค่ะ เพื่อที่จะ ลดทุกอย่างให้ ก็เรียกว่าใช้ให้น้อยที่สุด แล้วก็ ลดการเอ่อเสียเวลาให้มากที่สุด แล้วก็ลดความร้อนของโลกที่เกิดจากการกระทำของเราด้วยค่ะ วันนี้มาช่วยวรุตารีดผ้าด้วยกันค่ะ เตารีดตัวนี้นะคะ จะเป็นเตารีดเราใช้น้ำใส่เข้าไปแล้วเขาก็จะกลายเป็นน้ำออกตามรูแบบนี้ค่ะ ก็จะมีรูของเขาแบบนี้ ซึ่งจะช่วยทำให้ ผ้าที่เราจะรีดมันก็เรียบมากยิ่งขึ้น แต่ก็มีข้อเตือนนะคะ บอกว่าอย่าใส่น้ำเกินกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะหล่น เอ้ย จะล้นออกมาแล้วน้ำกับไฟฟ้าก็เป็นเรื่องที่ไม่เคยถูกกันสักกะทีเลยค่ะ เดี๋ยวมา มารีดผ้าด้วยกันค่ะ นี่คือกองเสื้อผ้าของแฟนค่ะ นี่ก็วรุตาจะรีดผ้าทีละเยอะๆ จะไม่รีดน้อย เอ่อตัวสองตัวนี้จะไม่รีดจะซักแล้วก็สะสมแล้วก็รีดทีเยอะๆทีเดียวเลยค่ะ เพื่อที่จะช่วยร่นระยะเวลาและในการทำงานรวมถึงลดในการใช้พลังงานไฟฟ้าด้วยค่ะ แฟนของวรุตาวันนี้นะคะ ขาเขาบวมเข่าบวม คือแฟนเขาจะ เอ่อ จะมีปัญหาเรื่องเข่าเยอะมาก เพราะว่าตอนที่เขาอายุ สิบแปด ปีเขาเกิดอุบัติเหตุ ไปนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กับเพื่อน แล้วเผอิญไปชนกับรถอีกคันหนึ่ง ทั้งคู่ก็เลยปลิว พอปลิวเสร็จแล้ว ร่างกายเราเมื่อกระทบลงสู่พื้น ขาหักบิดแบบนี้เลยค่ะ จน หมอเขาบอกว่าเขาแก้ไขไม่ได้ เผอิญว่าโชคดีพ่อตารู้จักกับหมออีกคนหนึ่งแกก็เลยช่วย พอช่วยปุ๊บก็เลยทำให้แฟนเดินได้ แต่ขาเขาก็ใส่น็อตก็เรียกว่าใส่ ใส่เหล็กอะไรประมาณนั้น แต่ตอนนี้น็อตเอาออกแล้วนะคะ ฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่ ก็เรียกว่าความ ข้อต่อจะยืดจะหยุ่นง่ายๆคือ คือ คือไม่ได้ คือจะเป็นคนที่ทื่อทื่อทื่อ ฉะนั้นความคล่องตัวในการวิ่งในการที่จะปีนป่ายในการที่จะทำอะไรเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยถนัด เมื่อไม่ค่อยถนัด วารุตาก็เลยต้อง บางส่วนก็เลยต้องทำเอง ก็เป็นเหมือนกับว่าก็ช่วยซึ่งกันและกันสิ่งไหนที่เขาทำไม่ได้เราก็ทำ สิ่งไหนที่เราทำไม่ได้เขาก็ มาช่วยวารุตาก็ถือว่าเป็น สองคนก็ดีกว่าคนเดียวค่ะ แล้ววันนี้ขาของเขาเข่าบวมมาก แล้วก็จะเป็นฝรั่งแล้วบวมแล้วมันร้อนมาก วารุตาบอกว่าเธอใช้ครีมอะไรทา เขาบอกว่าฉันใช้ยาหม่องจากเมืองไทยทา ก็เลยว่าเธอต้องดูด้วยนะว่าหัวเข่าเธอร้อน เธอต้องใช้ยาหม่องเย็นเข้าไปช่วย ถ้าเธอใช้ยาหม่องที่มีฤทธิ์ร้อน มันจะยิ่งทำให้เข่าของเธอบวมมากยิ่งขึ้น วารุตาก็เลยไปจับดูเข่าร้อนมาก ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปเอา ไอ้ผ้าเย็นมาประคบซะก่อน เดี๋ยวให้เขาหายร้อน เพราะตอนนี้เข่าของเธอกำลังอักเสบอยู่ ก็เลย ให้เขาทำเมื่อกี้เขาก็เอา เอาตัวที่เป็นผ้าเย็นเอาไปประกบแล้วค่ะ คือบางครั้ง การดูแลสุขภาพก็เป็นเรื่องที่ ที่เราต้อง ต้องรู้นะคะ เล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ ก็แฟนก็เลยเดินขึ้นเดินลงแบบกระโยกกระเยกกันเลยค่ะตอนนี้ก็ สงสารชายหนุ่ม แล้วเวลาคนที่มีปัญหาเรื่องเข่าแบบนี้นะคะ แล้วต้องไปนั่ง ขับรถ แล้วใช้เกียร์กระปุก แล้วบางครั้งระดับของเกียร์ก็ไม่เหมาะสมกับสรีระของร่างกาย ก็ยิ่งจะทำให้การขับรถก็จะ ปวดเมื่อยมากยิ่งขึ้น ก็ ก็ต้องเรียนรู้วิธีการดูแลตัวเองกันค่ะ การรีดผ้าของวารุตานี้นะคะ วารุตาจะรีดด้านใน จะไม่รีดด้านนอก เดี๋ยววารุตาให้ดูนะคะ จะรีดด้านในค่ะ นี่คือตะเข็บ เพราะว่าถ้าด้านในเรารีดแล้วมันมัน มันมีปัญหาอะไร มันก็ยังคง มีปัญหาด้านในไม่ได้มีปัญหาด้านนอก แต่ถ้าเกิดว่าด้านในเรา เราสะอาดแต่ด้านนอกสกปรก หรือมีปัญหาอะไรขึ้นมาก็คงจะไม่มีใครอยากจะใส่ แต่ถ้าเกิดเรารีดด้านในนะคะ ก็จะทำให้เนื้อผ้าของเราก็ไม่ต้องโดนกับ กับเตารีดโดยตรง ทำให้เนื้อผ้าของเรานี่ก็คงยังเป็นสีสันสดใสเหมือนเดิมค่ะ แล้วการรีดผ้าของวารุตาก็เป็นการรีดผ้าแบบง่ายๆ เหมือนกับ ทำให้มันเสร็จๆไปแบบนั้น คือ จะบอกว่าเป็นแม่บ้านจริงๆ มันก็ไม่ใช่ค่ะ คือแค่พอทำได้ แต่จะให้เนียบนี่สำหรับวารุตาก็คงจะหาไม่เจอค่ะ แล้วก็มีน้องบางคนนะคะ เขาก็เคยแนะนำว่าถ้าเราอยากจะรีดผ้าด้านนอกนะคะ ที่จะไม่ทำให้สีของผ้า อ่ามันหมอง เราก็ใช้ผ้าบางๆ วางทับ ตำแหน่งที่เราจะจะรีดเสียก่อน และหลังจากนั้นค่อยเอาเตารีดลงไป ลงไปรีด เขาบอกว่าแบบนี้ก็จะทำให้ เสื้อผ้าของเราไม่หมองค่ะ นี่ค่ะ ง่ายๆ ยับมั่งยับนิดหน่อยแค่พอได้รีดแค่นั้นของวารุตานี่ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ หลังจากนั้นเสื้อผ้าที่เรารีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไม่ไปแขวนค่ะ พับเลย พับแล้วเก็บเข้าตู้ ก็จะเป็น วิธีการที่ ที่ที่นี่เขาทำกันนะคะ พับเสร็จเราก็จะพับเข้าตู้ บ้านเรารีดเสร็จก็จะแขวน แต่ที่นี่ก็จะพับเข้าตู้ นี่ค่ะ หนึ่งตัว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆ แป๊บเดียว ก็ถือว่าไม่ ไม่ ไม่ เรียกว่าไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยมากมาย แต่ก็พอใช้ได้ค่ะ สำหรับ การเป็นแม่บ้านของวารุตา วันนี้พอมีเวลาว่าง เสื้อผ้าเยอะก็เลยต้องใช้เวลา เอาเวลานี้มารีดผ้าค่ะ ก็เป็นวันชิวๆอีกวันหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วงนี้แฟนก็ปวดเข่า เรื่องของการเดินก็คงจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ และช่วงนี้บรรยากาศที่ประเทศเยอรมันก็ เดี๋ยวฝน เดี๋ยวแดด เดี๋ยวอะไรก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ มันเป็นแบบ คือมันเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิของโลก เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสอง องศา เพิ่มขึ้นจากปกติ หนึ่งจุดสอง องศา เป็น สภาวะที่น่ากลัวมาก เพราะเราเพิ่มมาขนาดนี้ สภาพอากาศของเราก็จะแปรปรวน ร้อนร้อนมาก หนาวหนาวมาก แล้งแล้งมาก ท่วมท่วมมาก คือทุกอย่างจะ จะมากขึ้น อันนี้ค่อนข้างอันตรายมากๆ เมื่อวานวรุตาเข้าไปฟัง ดอกเตอร์เกริกนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่เคยติดหนี้เป็นร้อยกว่าล้าน แล้วเธอก็หันมาปลูกต้นไม้ ทำปุ๋ยจากต้นไม้เกี่ยวกับต้นไม้ แล้วเธอก็ได้เห็นแล้วว่าการที่เราได้อยู่ตามรอยของพ่อหลวง ถือเป็นแนวทางที่ มีความสุขแล้วก็ยั่งยืนมากๆ ไม่ว่าจะเกิดสภาวะแบบไหนเราก็อยู่ได้ แถมเราสามารถทำอาชีพ ได้จากที่บ้านของเราเอง เราไม่ต้องวิ่งไปที่ไหน เราคือเราใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ตรงหน้าทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แล้วให้ประชาชนทุกคนหันมา ใช้ ทรัพยากรจากดิน โดยที่ลด การใช้สารเคมีลงสู่แม่พระธรณี และเมื่อวานเธอก็บอกเป็นคำที่วรุตาก็ชอบใจนะคะ เธอบอกว่า นักวิทยาศาสตร์เก่งทุกเรื่อง เก่งไปถึงดวงดาว เก่งไปถึงจักรวาล รู้หมดทุกอย่าง แต่อุณหภูมิโลกร้อนขึ้น หนึ่งจุดสอง องศาร้อนขึ้น แต่ทำให้โลกเย็นไม่ได้ มันเป็นคำพูดที่วรุตาฟังแล้ว เออ มันก็จริงนะ นักวิทยาศาสตร์ทุกโลก ทั่วทั้งโลกเลยนะ เก่งมากลงดินขึ้นเหนือลงใต้ไปได้หมด แต่ทำให้โลกโลกเย็นไม่ได้ เพราะว่าโลกเย็นนั่นก็เกิดจาก ต้นไม้ ถ้าเราไม่มีต้นไม้โลกเย็นไม่ได้ เอ๊ะ ทำไมโลกเย็นไม่ได้ เพราะไม่มีต้นไม้ เพราะว่าต้นไม้เขาก็มีหน้าที่ของเขา หน้าที่ของเขานั่นก็คือดูดคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็น ก๊าซที่ทำให้เกิดความร้อน คือจริงๆแล้วคาร์บอนไดออกไซด์นี้เขามีประโยชน์นะคะ แม้กระทั่งในร่างกายของเราเอง แต่เผอิญว่าอะไรที่มันมีมากจนเกินไป มันเกิดโทษแน่นอน เผอิญว่าตอนนี้ ก๊าซตัวนี้ซึ่งก็เรียกว่า ก๊าซเรือนกระจกจะมีอยู่ห้าตัวด้วยด้วยกันนะคะ วันนี้วรุตาก็จะมาคุยเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นเรื่องของคาร์บอนทั้งหมด ตัวก๊าซห้าตัวนี้นะคะ จะนำหน้าด้วยคาร์บอนทั้งหมดที่ทำให้โลกร้อน เพราะว่าเขาจะคลุมโลก เขาจะไม่ให้แสงออกไปทะลุนอกโลก มันทำให้ความร้อนถ้าเกิดเหมือนกับหม้อที่เราต้มน้ำแล้วเราปิดฝาเอาไว้ แล้วไฟของเราก็ยังเปิดเท่าเดิม แต่พอน้ำเดือดแล้วเราก็ไม่ได้เปิดฝาหรือไปลดไฟ แต่เราก็ยังคงเหมือนเดิม เขาก็จะทะลุออกมาความร้อนก็จะเพิ่มมากขึ้น เสร็จหลังจากที่ต้นไม้เขาจะทำหน้าที่นั่นก็คือวรุตาขอพูดที่หนึ่งคาร์บอนไดออกไซด์เกิดจากกระบวนการการเผาไหม้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเผาไหม้ การหุงต้มอาหารก็เกิดคาร์บอน การ ฉี่ การตด การอึ หรืออะไรทุกอย่างก็เกิดคาร์บอน การ หมักหมมก็เกิดคาร์บอน การ ทุกอย่าง คือทุกอย่างเกิดคาร์บอน เหมือนเราเคลื่อนไหวแบบนี้เราก็เกิดคาร์บอน เราทำอะไรเราก็เกิดคาร์บอน แล้วตัวคาร์บอนเนี่ยเมื่อทุกคนมารวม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 ทำกันเยอะๆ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 แบบนี้ แล้วเขาจะไปไหน ถ้าเราไม่มีตัวช่วยตัวดูด ตัวช่วยตัวดูดที่ดีที่สุดนั่นก็คือต้นไม้ เพราะว่าต้นไม้เขาจะดึงคาร์บอนที่ลอยอยู่ทั่วไปดึงเข้ามาและก็เปลี่ยนเป็นออกซิเจนออก แล้วต้นไม้บ้านเรานะคะ เขาทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีต้นไม้เพียงแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่กลางคืนเขานอน อย่างเช่น พวกใบที่หุบๆ อย่างเช่นต้น ก้ามปูหรืออะไรประมาณนี้ที่ใบเขาเวลากลางคืนเขาหุบ นั่นแหละค่ะ เป็นต้นไม้ที่กลางคืนก็ไม่ทำงาน แต่ต้นไม้ส่วนใหญ่บ้านเราแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบกลางวันกลางคืนใบเขาก็จะแผ่ใบก็จะไม่หุบแบบนี้ ถ้าใบไม่หุบก็หมายความว่าเขาทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดึงคาร์บอนเข้ามา เก็บไว้ในตัวของเขาเอง แล้วเขาก็ปล่อยออกซิเจน แล้วเมื่อตัวเขาอ้วนเยอะๆนะคะ จำนวนคาร์บอนที่เขาจะ ดึงจากอากาศเข้ามาสู่ตัวของเขาก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ก็เลยมี โปรเจกต์อันหนึ่งก็เรียกว่าคาร์บอนเครดิต คาร์บอนเครดิตให้กับใคร มันคืออะไร คาร์บอนเครดิตนั่นก็คือในกรณีที่ จำนวนในอากาศมี สารที่ก่อให้เกิดเรือนกระจกที่เป็นประเภทคาร์บอนนะคะ เราถ้าเรามีต้นไม้ที่เขาสามารถดูดคาร์บอนมาเก็บไว้ได้ เราก็สามารถที่จะขายเครดิตตัวนี้ได้ ในกรณีที่สมมุตินะคะ อีกฝั่งหนึ่งผลิตของเสีย แต่อีกฝั่งหนึ่ง ผลิตแต่ปลูกแต่ต้นไม้ เขาก็เลยบอกว่าคนที่ผลิตต้นไม้เราสามารถขายคาร์บอนเครดิตได้ คือเมื่อเขา ผลิตแต่ของเสียผลิตคาร์บอนออกมา เราผลิตแต่ออกซิเจน ฉะนั้นถ้าจะช่วยให้โลกของเราปรับความสมดุล คุณก็ต้องมาเสีย ค่าใช้จ่ายให้กับอีกฝั่งที่เขาปลูกต้นไม้ช่วยรักษาโลกช่วยรักษาโลกโลก ฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาเลยมีการซื้อขายกันเป็น ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องเป็นราวกันแล้วนะคะ แต่สำหรับเรา คนกลุ่มเล็กๆ เราก็ยังไม่ถึงขั้นขนาดนั้น แค่เราปลูกต้นไม้แล้วเราได้เห็นเขาเขียวชอุ่ม เราได้เก็บผลของเขามากิน เราได้อยู่ใต้ต้นไม้เขาแล้วเราชีวิตเรามีความสุขวารุตาแค่นี้ สำหรับวารุตานะคะ มันก็คือความสุขที่มันสุดยอดแล้วค่ะ เราไม่ต้องถึงขั้นที่แบบจะไป ขายคาร์บอนเครดิตแบบนั้น ถ้าเกิดเรามีพื้นที่มาก เราก็สามารถกระทำการได้ แต่สำหรับวารุตาเองแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่า เราเป็น คนตัวเล็กๆ ทำเรื่องเล็กๆ ทำในสิ่งที่เราทำได้ เรามีพื้นที่เท่านี้ เราก็ปลูกเท่านี้ ใครมีกำลังมาก ก็ช่วยกันมาก ใครมีกำลังน้อย ก็ช่วยตามที่เราน้อยนะคะ แต่ ที่สำคัญคือทุกคนช่วยกันจาก จุดเล็กๆ มันก็จะกลายเป็นจุดใหญ่ แล้วเราก็จะช่วยโลกของเราลดความร้อนได้ด้วยค่ะ รีดผ้าไปด้วย <laughs> คุยเรื่องโลกร้อนไปด้วย ก็เป็นเรื่องที่ วรุตาก็คุยเรื่องนี้มามานานมากแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ห่วงมากๆ เพราะว่า วรุตาก็อยากส่งต่อ ความสุขนี้ไปอย่างลูกหลานด้วยค่ะ อยากให้เขาได้ เอ่อ มีโลกที่สวยงาม ส่งต่อกันไปความสวยงาม ไม่ใช่ว่าความสวยงามมาสิ้นสุดลงที่เรา แล้วเรื่องเมื่อเรามีป่าเรามีอาหาร วรุตาไม่อยากให้ลูกหลานของวรุตาได้กินแอปเปิลที่เป็นแคปซูล แค่จินตนาการ คือ ทุกอย่างเป็นแคปซูลหมดเลย แอปเปิลแคปซูล สับปะรดเป็นแคปซูล เพราะว่าเราไม่มีป่า เราไม่มีต้นไม้ สายพันธุ์ทุกอย่างได้สูญสิ้นไปแล้ว ฉะนั้นวรุตาไม่ ไม่อยากให้ลูกเราไปเป็นแบบนั้น ถ้าเขาอยากกินแอปเปิลก็อยากให้เขาได้กินแอปเปิลจริงๆ ได้จับลูกของเขาจริงๆ ถ้าอยากกินสับปะรดก็อยากให้เขากินลูกสับปะรดจริงๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ เรากำลัง อ่าเป็นที่น่าวิตกและเป็นเรื่องที่เราต้องตระหนักกันเยอะๆเลยนะคะ เนื่องด้วยว่าตอนนี้สภาวะอะไรก็เปลี่ยนแปลง เมื่อเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ของต้นไม้ผลไม้ต่างๆ ของเราก็จะเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือเพี้ยนไปจากสายพันธุ์เดิม หรือไม่ก็สูญหายไปเลย มันก็จะทำให้ ความหลากหลายทางชีวภาพก็จะน้อยลงไปด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าวิตกมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกัน เพียงแค่ต้นไม้คนละต้น สมมติมีครอบครัวอยู่ห้าคนช่วยกันคนละต้นนะคะ ก็ก็จะไปก็จะดีมากๆเลย แล้วก็ทุกๆวันที่เป็นวันสำคัญนะคะ วันเกิด วันเกิดเราเอง วันเกิดลูก วันเกิดพ่อ วันเกิดแม่ วันเกิดหลาน วันเกิดอะไรเงี้ย ปลูกต้นไม้คนละต้น ปลูกแล้วก็อย่าลืมดูให้เขาโตด้วยค่ะ อย่างน้อยมาสัก สองสาม ปี นั่นคือเรามั่นใจเลยว่าเขาโตแน่นอน เราถึงจะทิ้งช่วง แต่ช่วงแรกเขาก็เปรียบเหมือนกับเด็กน้อยที่ต้องมีผู้ดูแลนะ ช่วยตัดหญ้าเขานิดนึง และที่สำคัญนั่นคือเถาวัลย์ รดน้ำให้เขานิดนึง อะไรเงี้ย คือป้อนข้าวป้อนน้ำดูแลเขานิดหนึ่งในช่วงแรกๆนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะได้มีต้นไม้ ซึ่งเป็นตัวแทนของพ่อ ตัวแทนของแม่ ตัวแทนของใครๆต่อใคร ซึ่งเวลาเราไปเห็นเขาแล้วและเป็นตัวแทนของพ่อของแม่เราในกรณีสมมติว่าพ่อแม่เราไม่อยู่แล้วนะคะ มันเป็นความชื่นใจมากๆต้นไม้นี้นะ เป็นต้นไม้ที่แม่ปลูก ต้นไม้ต้นนี้นะ เป็นต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้นไม้ต้นนี้นะ เราปลูกให้พ่อเมื่อตอนนั้นตอนนั้น ต้นนี้เราปลูกไว้แม่เมื่อตอนนั้นตอนนั้น มันมีความระลึกถึงและมันมีความสุขอยู่อยู่ในตัวเองมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันนะคะ คือสมมติว่าเราเราอยู่ในตัวเมืองเราไม่มีพื้นที่แบบนั้น เราก็ปลูกในกระถาง ไม่จำเป็นต้องเป็นไม้ใหญ่นะคะ ปลูกผักสวนครัวของเราในในกระถางแบบนั้นก็ได้ค่ะ แค่นั้นง่ายๆ เราก็ได้เห็นสีเขียว แถมเราได้กิน คือมันช่วยช่วยพื้นที่สีเขียวใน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 บ้านเมืองของเราให้มันกว้างมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ ดีมากๆ ดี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  มันเกินคำบรรยาย เหมือนอย่างพ่อกำเดืองภาษี ซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ บุรีรัมย์เป็นจังหวัดที่ มีปราชญ์หลายๆคนมี พ่อกำเดืองภาษี มีชื่ออะไรเนาะที่อยู่ ตำบลสถึก เดี๋ยววารุตานึก อะไรเนาะ ขอโทษวารุตาอยากจะบอก คือจังหวัดบุรีรัมย์จะมีหลายหลายท่านที่เป็นปราชญ์ชาวบ้าน แล้วพ่อกำเดืองท่านพูดมาคำหนึ่งวารุตาชอบมาก เปลี่ยน ทรัพย์เทียมให้เป็นทรัพย์จริง ทรัพย์เทียมนั่นก็คือเงินนี่แหละค่ะ เรามาเปลี่ยนมาเป็นทรัพย์จริง ทรัพย์จริงนั่นก็คือมาปลูกต้นไม้ เมื่อเรามีป่าเราก็จะมีสมุน นั่นคือสมุนไพร มีอาหาร มีเห็ด มีอุ้ยสารพัดให้กินพร้อมกับเราได้ทำบุญได้สัตว์ให้เขาได้มีที่อยู่อาศัย แถมเทวดาก็ได้มีที่อยู่อาศัยด้วย เมื่อมีป่า แม่คงคามา แม่ธรณีร่มเย็น พระพายท่านก็มา พระอาทิตย์ท่านก็มาร่วมส่องมาร่วมรับความ ร่วมมือให้กับเราด้วย คือมันมีอะไรมากๆแล้วใต้พื้นดินนี่นะคะ ก็จะมีจุลินทรีย์เยอะๆเป็นล้านๆตัวเขาก็จะขอบคุณเราทำให้แผ่นดินของเราอุดมสมบูรณ์ก็ก็ช่วยกันทำงานอย่างกระแหม่ง ก็เรียกว่ากระหมี่กระหมันเพื่อที่จะให้ดินของเราอุดมสมบูรณ์โดยที่เราไม่ต้องมีอะไรเลย เกิดจากแค่ต้นไม้เพียงแค่ต้นเดียว ก็อยากให้ทุกคนช่วยๆกันนะคะ วันนี้ วารุตาก็รีดผ้าไปด้วย ก็คุยเรื่องของ ธรรมชาติที่ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่วรุตาก็วิตกกังวลมากๆในอนาคตอีกไม่ กี่ปีเราได้เห็นภาพชัดมากกว่านี้แน่นอน ยิ่งตอนนี้ในแคนาดาไฟไหม้มาเป็นเดือนแล้ว แถมควันก็ฟุ้งมาถึงอเมริกา แถม ลอยมาถึงทางตอนใต้ของประเทศเยอรมันด้วยค่ะ คือเราอยู่ในโลกเดียวกัน เกิดสิ่งหนึ่งจากที่ที่หนึ่งก็จะกระทบกับเราด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าโลกหมุนรอบตัวเอง โลกเป็นรูปกลมเขาก็หมุนไปเรื่อย ฉะนั้นกระทบกันไปเรื่อย กระทบ เหมือนกับเพลงของพี่เบิร์ด ฝนตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้เช่นเดียวกันแบบนั้นเลยค่ะ ฉะนั้นเราต้องเริ่มต้นที่จุดของเรา เริ่มต้นที่ตัวของเราเพียงแค่ต้นไม้คนละต้นสามารถช่วยโลกของเราให้ร่มเย็นได้แล้วค่ะ พร้อมกับส่งความร่มร่มเย็นนี้นะคะ ส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานให้เขาได้มีความสุขเหมือนกับเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะ วรุตาต้องขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็ผลบุญนี้ขอส่งเสริมให้ทุกท่านได้อยู่ดีมีสุขมีความร่มเย็นมีความสุขทั้งกลางวันและกลางคืนบุญจะส่งเสริมให้ท่านได้มีความสุขตลอดไป เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าใครที่ปลูกต้นไม้นั่นหมายความว่าได้ทำได้บุญทั้งกลางวันกลางคืน เพราะว่าต้นไม้เขาไม่หยุดโตเลย เขาจะโตของเขาไปเรื่อยๆ และบุญของเราก็จะยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆ ด้วยเพียงต้นไม้เพียงแค่ต้นเดียว วรุตาฝากทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อคอยชมคลิปใหม่ๆของวรุตาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย